สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย uk Supon Channel นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยเหมือนเดิมนะคะ ปุ้ยก็มาสวัสดีเพื่อนๆตอนเช้านะคะหลังจากปุ้ยรดน้ำต้นไม้เสร็จนะคะ ปุ้ยก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ก่อนที่ปุ้ยจะไป ทำอะไรต่อนะคะ วันนี้นะคะ ปุ้ยก็เริ่มเลยนะคะ ปุ้ยก็จะทาครีมนะคะ ลงพื้นนะคะ ทาหน้านะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ปุ้ยก็จะ ลงตัวนี้นะคะ วัสลีนนะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ลงพื้นเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ปุ้ยก็จะใช้แปรงนะคะ ตรงนี้นะคะ เกลี่ยนะคะ ค่ะ แล้วก็แป้งฝุ่นนะคะ แป้งฝุ่นนะคะ นะก็ลงพื้นเลยนะคะ ฝุ่นจริงๆ <laughs> อ่ะ แล้วก็ลงมานะคะ แล้วก็หน้าผากนะ ลงที่หน้าผากนะคะ นะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะ อ่า ตรงนี้นะคะ ลงคิ้วนะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ ลิปสติกนะคะ เดี๋ยวนี้สีชมพูนะคะ ใครอยากปัดแก้มก็ปัดเลยนะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ <laughs> อันนี้พูดกระดาษเกลียวมานิดหน่อยนะ เห็นไหม เออ มันก็ได้ มันก็พอไปนู่นไปนี่ได้ แล้วก็ดัดนิดหน่อยนะคะ จะทำแบบว่าแต่งแบบนี้นะคะ ไปเดินห้างแบบน่ารักน่ารักสไตล์แบบนี้ก็ได้นะ นะคะ นี่ก็ก็ดัดปลายนิดหน่อยนะคะ pui ก็ไม่ได้แบบว่าทำเก่งอะไรนะคะ แต่ว่าก็ก็แบบก็ไอเดียนะคะ <laughs> คอนเทนต์วันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะออกแบบ นิดนึงหวานๆนะคะ แล้วก็เอ่อมวยๆหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ pui ยู เค Support Channel ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็รวยปังๆกันทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย